เปล่า เรามากัน3คนพ่อแม่ลูกนี่แหละ สู้สู้ สู้สู้สู้ แม่ลูก แค่ประมาณกิโลเดียวเอง <laughs> กิโลเดียวก็ถึงแล้วหน่วยกล้าตายขึ้นมาร้อย โอ้โห ดูความชัน สุดยอด ถึงขนาด 80 องศาเลยนะเนี่ย <laughs> เราอยากไปเที่ยวที่แออัดครับพี่น้อง ป่าในดงครับ ธรรมชาติ สูดหายใจลึกๆ จะเป็นลมแล้วสิ
นั่นมีที่นั่งให้
นะ ยังไงหลังจากที่เราขึ้นมาประมาณ 3-4 กิโล ถึงยอดเขาแล้วครับพี่